กลับมาพบกับรายการทีเด็ดฟุตบอลรายวันโดยทีมงานเสี่ยเบิ้มนะวิเคราะห์โดยผมอ๋องเสพสุข วันนี้วันเสาร์แล้วเนาะที่เรารอคอยกันมาสองอาทิตย์ก็กลับมาแล้วนะวันนี้บอลพรีเมียร์ลีกบอลลาลีกาบอลสเปนบอลบุนเดสลีกากลับมาเรียบร้อยหมดแล้วนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้บอลเยอะและเราจะเลือก คู่ไหนมาคุยกันนะสำหรับวันนี้ วันนี้เลือกไปที่บอลอังกฤษก่อนเลยนะเอามันซะตั้งแต่คู่แรกเลยนะวันนี้เป็นบอลอังกฤษคู่แรกเตะกันหกโมงครึ่งนะคู่สองเตะกันสามทุ่มเลือกคู่แรกมา จัดให้ฟังให้ดูกันเลยนะเป็นคู่ระหว่างวัตฟอร์ดเจ้าบ้านเจอกับทีมเยือนลิเวอร์พูลนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของวัตฟอร์ดวิคเลตโรดนะก็เวลาหกโมงครึ่งนะอย่างที่บอกคือคู่แรกเลยนะมาเจอกันแต่หัวม้วนเลยนะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันคู่นี้มีอะไรน่าสนใจในสถิติข้อมูลกันบ้าง Head to Head ก่อนนะ Head to Head ที่เจอกันมา ล่าสุดของ ทั้งสองทีมนี้นะห้านัดล่าสุดนะห้านัดล่าสุดนี้ก็คือวัตฟอร์ดชนะได้หนึ่งแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะได้สี่เลยนะแต่สำคัญตรงที่นัดล่าสุดนี่วัตฟอร์ดชนะลิเวอร์พูลไปสามประตูต่อศูนย์เลยนะนัดล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นก็คือลิเวอร์พูลชนะมาตลอดสี่นัดเลยนะก็เกมศูนย์ทั้งหมดนะลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ ลิเวอร์พูลชนะ ห้าศูนย์ ลิเวอร์พูลชนะ สามศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์ ก่อนหน้านั้นนะแต่ว่านัดล่าสุดนี้วัตฟอร์ดเอาคืนนะกดไปสามประตูต่อศูนย์นี่คือ Head to Head หน้านัดล่าสุดของทั้งสองทีม มาดูฟอร์มของทั้งสองทีมก่อนเจ้าบ้านวัตฟอร์ดห้านัดล่าสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามนะนัดล่าสุดนี้ก็คือแพ้ลีดมาแล้วก็ก่อนหน้านั้นเสมอนิวคาสเซิล แล้วก็ไปแพ้สโต๊กแล้วก็ชนะวัตชนะนอริชซิตี้ สามหนึ่งแล้วก็แพ้วูฟ สองศูนย์นะก็คือนี่ฟอร์มล่าสุดห้านัดของเจ้าบ้าน วัตฟอร์ด ส่วนทางห้านัดล่าสุดของทางทีมเยือนลิเวอร์พูล ชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครนะนัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอแมนซิตี้มา สองสอง ก่อนหน้านั้นฟอร์มหรูกดปอร์โต้ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปห้าประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอเบรนท์ฟอร์ด สามสาม ชนะนอริช สามศูนย์ แล้วก็ชนะคริสตัลพาเลซ สามศูนย์ นี่คือฟอร์มของทางทีมเยือนลิเวอร์พูลนะ เดี๋ยวเรามาดูตาราง คะแนนของทั้งสองทีมกันหน่อยในชั่วโมงนี้นะชั่วโมงนี้แข่งไปเจ็ดนัดแล้วนะครับทุกทีมนะลิเวอร์พูลตอนนี้เจ็ดนัดชนะสี่เสมอสามเป็นรองจ่าฝูงนะมีสิบห้าแต้มเป็นรองเชลซีหนึ่งแต้มนะเชลซีมีสิบหกแต้มลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ส่วนทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดเล่นไปเจ็ดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่นะมีอยู่เจ็ดแต้มนะอยู่ที่สิบห้าก็อยู่ปริ่มปริ่มโซนตกชั้นนะแต่ตอนนี้ คือไล่โค้ชออกไปแล้วนะได้โค้ชใหม่มาเป็นคาดิโอลานิเอลี่นะเป็นคนเดิม คนที่เคยพาเลสเตอร์คว้าแชมป์นะทิงเกอร์แมน คาดิโอลานิเอลี่จะมากู้สถานการณ์ของวัตฟอร์ดในฤดูกาลนี้นะหลังจากผ่านไปเจ็ดนัด อยู่ที่สิบห้านะก็เปลี่ยนโค้ชเรียบร้อยเป็นทีมแรก สำหรับวัตฟอร์ดเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันหน่อย มาเริ่มดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนของทั้งสองทีมแล้วกันนะของทางฝั่งวัตฟอร์ดมีตัวเจ็บเอสเซโบซาลาต้ากาบาซาเล่และก็เอ็นคูลูแล้วก็โจชัวคิงนะที่ลงสนามไม่ได้ในวันนี้ก็ดูจากชื่อแล้วมีกาบาเซเล่ตัวเดียวนะที่เป็นตัวจริงนอกนั้นเป็นตัวสำรองทั้งหมดนะสำหรับทางวัตฟอร์ด ส่วนทางลิเวอร์พูลนี่อาจจะหนักกว่าเยอะนะดูจากตัวเจ็บตัวแบนนะฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนนี่เจ็บอยู่แล้วนะสองตัวที่รู้กันอยู่แล้วนะอาการหนักนะฮาวิเอเลียตก็เท้าพังไปเลยนะดิวอโอริกี้ก็ยังไม่ชัวร์เทรนต์ก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ โจต้าเตียโก้นี่ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะยังกลับมาจากทีมชาติไม่แน่ว่าจะฟิตพอหรือเปล่าแต่สองตัวที่ลงไม่ได้แน่นอนก็คืออลิซงเบเกอร์กับฟาบินโญนะที่ไปช่วยทีมชาติบราซิลเพิ่งเตะไปเมื่อเช้าวันศุกร์น่าจะกลับมาไม่ทันถึงทันก็ไม่ฟิตนะ นะมีปัญหาสำหรับตัวทีมชาติอีกแล้วนะเมื่อมีโปรแกรมทีมชาติก็จะส่งผลปัญหามาถึงสโมสรตลอดนะ มาดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกันดีกว่า ตัวผู้ตัวจริงนะก็ทางวัตฟอร์ดก็เป็น สี่ สอง สาม หนึ่งนะเป็นแผนยอดฮิตนะโกเป็นเฟรเซอร์ฟอร์เตอร์โกกองหลังตัวกลางเป็นทอสเอนโกนะแล้วก็แคนนี่แคทคาร์ทางฝั่งซ้ายเป็นโรสทางฝั่งขวาเป็นเฟอร์มิเนียมิดฟิลด์ตัวกลางสองตัวเป็นซิสโตโกกับคูก้า มิดฟิลด์ตัวลุกสามตัวเป็นเดนนิสทอมเคเวอรี่อิสไมลาซาซูน่าเป็นเปโดรนะ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม โกเป็นเคเลอร์นะมือสองนะรองจากไอทางอลิซงแบ็กเกอร์ที่กลับมาไม่ทันก็ต้องใช้เคเลอร์ไปก่อนนั้นนี้ เซนเตอร์ตรงกลาง ฟานไดยังไม่น่าจะฟิตนะนัดนี้เขาวางให้โจมาติปกับโจโกเมสนะสองโจนะ มาเป็นเซนเตอร์แบ็กตรงกลางทางขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทางซ้ายเป็นโรเบอร์สันคนเดิมมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวไม่มี ฟาบินโยก็ต้องแทนด้วยนาบีเกตานะยืนคู่กับจอร์แดนแอนเดอร์สันแล้วก็เจมส์มิลเนอร์ข้างหน้าเป็นสามตัวเป็นซาร่าเฟอร์มิโนมาเน่นะเฟอร์มิโนนัดนี้ได้กลับมาเป็นตัวจริงเนื่องจาก โจต้าไม่ฟิตนะก็น่าจะเป็นเฟอร์มิโนซาร่ามาเน่เป็นชุดเก่านะที่เคยเล่นกันดีๆอยู่นะแต่ถ้าชุดปกติปัจจุบันเนี่ย เฟอร์มิโนเป็นสำรองนะแล้วก็โจต้าเป็นตัวจริงนะ โอเคนี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นเดี๋ยวเรามาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดให้ทางทีมเยือนลิเวอร์พูลไปต่ออยู่ลูกครึ่งนะและสกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกนะผมมองว่าสูงเลยนะสำหรับลิเวอร์พูล สกอร์ ราคาลูกครึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันทีมงานเสี่ยเบิ้มจะ เล็งไปที่ใครสำหรับวันนี้ วันนี้ทีมงานเสี่ยเบิ้มมองแล้วนะ ทั้งข้อมูลทั้งหมดทั้งราคามองไปที่วัตฟอร์ด เชื่อใจวัตฟอร์ดเจ้าบ้านนะหนึ่งคือฟอร์มวัตฟอร์ดก็ถือว่าในบ้าน เล่นได้ไม่ขี้เหร่นะก็อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างแต่ถือว่ายังดีอยู่แล้วก็นัดล่าสุดก็ชนะลิเวอร์พูลมาได้นะและอีกอย่างหนึ่งคือราคาของคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อค่อนข้างเยอะเกินไปนะลูกครึ่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะสูงสำหรับลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้นะลูกครึ่งสูงเกินไปมองไว้แต่ที่สำคัญที่สุดที่เลือกวัตฟอร์ดวันนี้ประเด็นก็คือบอลเปลี่ยนโค้ชนะบอลเปลี่ยนโค้ชมักจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดนะแล้วเปลี่ยนโค้ชเป็นโค้ชคนเดิมที่รู้เกี่ยวกับบอลอังกฤษอยู่แล้วเป็นอย่างดีนะถึงขั้น เข้าไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างลานิเอลี่เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะมีทีเด็ดมาต่อกรกับลิเวอร์พูลได้แล้วบรรดานักเตะเนี่ยก็ต้อง เอาใจโค้ชใหม่น่าจะเล่นกันลืมตายสำหรับนัดนี้นะวัตฟอร์ดแล้วอิสมาอิลาซาฟอร์มดีด้วยนะก็เลยวันนี้มองไปที่วัตฟอร์ดตัวเดียวเลยนะลองราคาลูกครึ่งนะในสำหรับบอลเต็งวันนี้เลือกไปที่วัตฟอร์ดส่วนสเต็ปสามวันนี้เลือกไปที่มีบอลเยอรมันด้วยนะเอาเลือกไปที่ยูเนียนเบอร์ลินนะแล้วก็ วูฟแล้วก็ไบรตันนะสามทีม ยูเนียนเบอร์ลินวูฟแล้วก็ไบรตันสามทีมสำหรับสเต็ปสามนะที่ใครรอกันอยู่บอลเต็งตัวเดียวเลือกไปที่วัตฟอร์ดนะลองราคาลูกครึ่ง ฝากไว้หน่อยช่องทางติดต่อเสี่ยเบิ้มนะมีทั้ง Facebook YouTube และก็ ไลน์ นะ Facebook กับ YouTube นี่ก็ชื่อเบิ้มโต๊ะร้องนะ search ไปได้เลยนะก็จะเจอข้อมูลที่ทีมงานไปอัปเดตไว้ตลอดนะก็คือทุกคลิปทุกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจาก YouTube ก็จะไปอัพใน Facebook อัพอะไรให้ทุกคนดูย้อนหลังหรือดูล่วงหน้าได้นะก็ตามติดตามดูกันได้ส่วนใครอยากคุยกับเสี่ยเบิ้มตัวจริงเสียงจริงก็แอดไลน์ไปเลย แอท บี เจ็ดแปดเก้า นะก็เสี่ยเบิ้มก็จะรอคุยอยู่ในนั้นนะใครอยากคุยกับ เสี่ยเบิ้มนะอยากถามที่เด็ดแกอยากคุยเรื่องแมนยูลิเวอร์พูลกับแกไปคุยกับแกได้นะแกคอยตอบไลน์อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแอดเข้าไป แอท บี เจ็ดแปดเก้า ก็ฝากไว้ด้วยนะทั้งสามช่องทาง YouTube Facebook และก็ ไลน์ นะ โอเควันนี้ผมอ๋องเสพสุขลาไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะวันนี้บอลเยอะดูบอลให้สนุกแล้วกัน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ